ผู้ที่ได้เข้าสู่กระแสแห่งธรรม ก็คือเข้าสู่ขั้นโสดาบันแล้ว คำว่าโสดานี่ก็แปลว่ากระแสนี้เอง กระแสแห่งพระนิพพาน กระแสน้ำที่จะพาให้ผู้ที่เข้าสู่กระแสนี้ ได้ลอยไปถึงพระนิพพาน จะช้าหรือจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ความวิริยะอุตสาหะความภาคเพียร ขึ้นอยู่กับกำลังของปัญญา ว่ามีความฉลาดแหลมคม มากน้อยเพียงไร บางท่านก็สามารถบรรลุ สี่ขั้นได้ในเวลา อันใกล้ชิดอย่างรวดเร็วได้ขั้นที่หนึ่งก็เข้าสู่ขั้นที่สองขั้นสู่ขั้นที่สามและขั้นที่สี่ไปตามลำดับ ใน แทบจะเรียกว่าเป็นในเวลาเดียวกันเลย ดังที่มีนิทานที่ได้แสดงไว้ในพระไตรปิฎก ว่ามีพระรูปหนึ่งตอนที่ท่านปลงผม พอท่านปลง ลงมีดโกนลงครั้งแรกก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน พอมีดโกนแตะศีรษะครั้งที่สองก็ได้เป็นสกิทาคามี พอครั้งที่สามก็ได้เป็นอนาคามี พอครั้งที่สี่ก็ได้เป็นพระอรหันต์ อันนี้คือ เรื่องของการ เจริญหลักใจบรรลุ มรรคผลนิพพาน บรรลุโลกุตตรธรรมของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนี้ มีวาระมีเวลาที่ ไม่เหมือนกัน บางท่านก็ เร็วหน่อยบางท่านก็ช้าหน่อย